สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อากาศหนาวหนาวเนาะ ไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรกินกันดี ก็เลยอยากกินแกงเลียงค่ะอืมสดคล่องคอเนาะร้อนๆแกงเลียงมีประโยชน์นะคะท่านผู้ชมค่ะแก้หวัดได้ค่ะ หนาวหนาวแบบนี้ซดอะไรร้อนๆอุ่นๆเนาะอืม ว่าแล้วก็ไปเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ พริกไทยค่ะพริกไทยใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าเด็กเขากินผักกัน เขากินไม่เผ็ดค่ะใส่พออ่าออกมากลิ่นหอมๆเนาะ โขลกแล้วโขลกโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ กับข้าวบ้านๆกับข้าวง่ายๆ ทำไม่ยาก ยายจะพาทำค่ะกุ้งแห้งอ่าพอมีเหลือค่ะ <laughs> เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาโขลกค่ะ กุ้งแห้งนั้นมันจะให้ความกลมกล่อมความหอมนะคะท่านผู้ชมค่ะการทำแกงเลียงเนี่ยแทบจะไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลยค่ะ ความหวานของผักก็มีค่ะ อ่ากระชายค่ะกระชายโขลกให้ละเอียด หอมแดงค่ะ สำหรับหอมแดงบางท่านอาจจะหั่นซอยซอยซอยก่อนก็ได้นะคะแต่ยายชอบตะบันค่ะ <laughs> ตำค่ะตำให้ละเอียดเนี่ย การตำอ่ะมันจะทำให้กลิ่นเครื่องเทศมันออกมันหอมค่ะท่านผู้ชมมันจะกลมกล่อมเนาะ โคโคโคกตะบันตำไปเลยค่ะ หอมแดงค่ะหอมแดงช่วงนี้หอมแดงก็จะถูกๆหน่อยเนาะ ก็ที่บ้านไม่กินเผ็ดเนาะ สำหรับกุ้งอ่ะกุ้งก็นำไปลวกก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใส่พริกสักเม็ดหนึ่งพอมีกลิ่นหอมค่ะพอมีกลิ่นหอมของคำว่าพริกเนาะ อ่ากุ้งก็ตอนแรกยายไม่คิดว่ายายจะถ่ายคลิปหรอกค่ะ อืมก็เอาไปลวก แล้วก็เก็บน้ำไว้ทำน้ำน้ำแกงเลียงต่อค่ะไม่ได้ทิ้งนะคะโขลกให้ละเอียดค่ะก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้นะแบ่งไว้ใส่แกงค่ะอันนี้ก็มาโขลกให้ละเอียดอืมมันจะได้ความกลมกล่อม ถ้าใครไม่มีกุ้งก็ใส่เนื้อปลาทูได้เนาะหรือจะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นเนื้อปลาทูก็ได้ค่ะ แต่การใส่เนื้อปลาทูยายว่ามันไม่กลมกล่อมสู้กุ้งไม่ได้นะคะท่านผู้ชม กุ้งนี่จะอืมกลมกล่อมกว่าค่ะ มันหอม ใส่กะปิค่ะกะปิตาเรือใบนี่แหละค่ะอยู่คู่ครัวไทยค่ะอยู่คู่ครัวไทยค่ะ <laughs> โขลกให้เข้ากันนะคะ สำหรับกับข้าวบ้านๆกับข้าวที่ยายทำมันไม่ได้ยากหรอกค่ะท่านผู้ชมค่ะวิธีทำก็ง่ายๆอธิบายง่ายๆขั้นตอนง่ายๆเนาะ ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้เลิศหรูสวยหรูหรอกค่ะสำหรับกับข้าวบ้านยายเนาะเด็กๆที่บ้านครอบครัวที่บ้านชอบกินอ่าผักกันค่ะกินได้หมดผักทุกอย่างค่ะ กินชอบกินผัก ลูกชายก็ชอบกินผักค่ะ โขลกละเอียดแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ โขลกเสร็จแล้วกลิ่นมันหอมหอมค่ะ นี่แหละการโขลกโขลกไม่ใช่ปั่นถ้าปั่นมันไม่หอมไม่อร่อยหรอกค่ะต้องโขลกค่ะ โขลกเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมทำน้ำแกงกันค่ะน้ำแกงเลียงค่ะ พบกับกระทะพันปีอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับน้ำนี่คือน้ำที่เราลวกกุ้งเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาทำน้ำน้ำซุปน้ำแกงต่อค่ะ ท่านผู้ชมค่ะทั้งกระทะทั้งตะหลิวเลยค่ะอยู่คู่ครัวมาสามสิบปีแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย น้ำมันน้อยก็เติมน้ำเพิ่มได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะในปริมาณที่เราต้องการเนาะ แต่ต้องดูวัตถุดิบที่เราเตรียมนะคะว่ามันมากน้อยแค่ไหนนะคะ อากาศหนาวๆซดน้ำแกงร้อนๆคล่องๆคอโอ้ยหายหวัดแน่นอนค่ะแกงเลียงมีประโยชน์ อ่าสำหรับครอบครัวยายชอบกินผักก็เลือกที่จะแกงเลียงค่ะ ก็น้ำเริ่มเดือดเราก็จะใส่ ผักที่สุกยากก่อนนะคะ นั่นก็คือ เนี่ยค่ะ ของดีมีประโยชน์มากเลยอ่ะฟักทอง ฟักทองวิตามินเยอะนะ แกงเลียงก็เหมือนกินผักนี่แหละค่ะ อืม ใส่ไปเหอะเนี่ย ข้าวโพด แกงเลียงนี่ต้องไม่ไม่แทบจะแกงเลียงนี่แทบจะไม่ต้องใช้ผงชูรสชูรสอะไรเลยค่ะ เนี่ยมันมีอยู่ในผักทั้งนั้นเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยเลิศรสค่ะถึงจะไม่หรูแต่กับข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะรอให้น้ำมันเดือดปุ๊ดๆได้ที่แล้วค่ะ เปื่อยได้ที่หรือยัง อืม สำหรับฟักทองก็ได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักอย่างอื่นลงไปค่ะ บวบ บวบเหลี่ยมก็ได้ บวบหอมก็ได้ ใส่ไปเลยค่ะ สำหรับแกงเลียงนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ไปเหอะค่ะ กลมกล่อมแน่นอน เห็ดก็ สามอย่างค่ะ เห็ด เห็ดสามอย่าง ก็มีเห็ดเข็ม เห็ดเข็ม เห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดขอน มันไม่มีเห็ดฟางค่ะ เห็ดอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ เห็ดสามอย่างได้ยิ่งดีนะคะ กินเห็ดต้องกินเห็ดสามอย่างค่ะ มันถึงจะครบเครื่องนะคะท่านผู้ชม เอาเดินไปเดินมาท่านผู้ชมค่ะ ยายก็ลืมใส่อันนี้ดิ ต้มผักไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่พริก เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงที่เราตำเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเครื่องแกงค่ะ คือ พริกแกงที่เราตำเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปเลยค่ะ กลมกล่อมแน่นอน ทำกับข้าวไม่มีผิดไม่มีถูก มีแต่ความอร่อย เห็นไหมคะ ข้นๆเลยค่ะ สำหรับบวบกับเห็ดนี่เขาจะ สลดไวค่ะ อืม กุ้งค่ะ พอดีหัวมันเหลืออยู่ ใส่ไปเลยค่ะ อร่อยแท้แน่นอน รอเดือดก่อนสักพักนึงค่ะ ให้ผักมันสลดสุกกันนี้ก่อน เพราะว่าอ่าเราก็ต้องแบบเปื่อยๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเด็กเขากิน ถ้าเป็นคนโตก็แค่ผักสลดสลดก็อร่อยแล้ว โอ้โห พอใส่ผักลงไป โอ้โห เต็มหม้อ เต็มหม้อเลย ชิมหน่อย อืม ขาดเค็ม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องใส่ ถ้าขาดเค็ม อืม สุดยอดเลยอ่ะ อืม ผักก็ต้องเปื่อยๆหน่อยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าทำให้เด็กกินค่ะ การจะหลอกให้เด็กกินผักค่ะ ต้องเอาใจเขาหน่อยค่ะ ถ้าเขาชอบแล้วเราต้องทำให้เขากิน เราก็ใส่แมงลัก ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แกงเลียงจะขาดไม่ได้คือใบแมงลักนี่แหละค่ะท่านผู้ชม หรือว่าผักอีตู แกงกินกันทั้งหมู่บ้านอีกแล้วค่ะ ทำกับข้าวเปลืองไหมเปลืองค่ะ เปลืองแต่ว่ามันก็ได้ความอร่อย อืม เนาะ กินไม่หมดก็ใส่ช่องฟิตแช่เย็นไว้แล้วค่อยมาเวฟเอาก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะแม่บ้านยุคใหม่เนาะ กับข้าวบ้านๆกับข้าวง่ายๆทำไม่ยากหรอกค่ะ เนาะ อร่อย แกงเลียงเข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวค่ะ ซดน้ำร้อนโคลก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 โอ้โห คล่องคอดีค่ะ แก้หวัดด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ